มันสนุกยังไงอะคะเล่นบั้งไฟอะ
มันไม่เหมือนกันครับ บางคนเด็ก เด็กในเมืองอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นเกม ถ้าเขามีเงินหนึ่งร้อยบาท อ่า ผมให้คุณเลือกเนาะกับสิ่งที่คุณชอบอย่างเงี้ย ถ้าผมมีเงินหนึ่งร้อยบาทแต่ก่อนผมเติมบัตรทูนะ เติมเกมนะ แต่ผมก็ชอบเล่นบั้งไฟ
อืม
เพราะมันได้ทำและมันได้ท้าทายความสามารถตัวเอง และอีกสักวันหนึ่งมันก็จะแตกใส่ตาเรา
เออเหลือมือข้างเดียวเหรอ
เหลือมือข้างเดียว เฮ้ยนั่นไงเห็นไหมล่ะ มันขาดยางมันไม่ดี
ถูกปะไม่ให้ดึงหนีถูกปะ
ใช่ถูกครับ แต่ว่ายางมันไม่ดีไง
อืม
ยางมันเส้นเล็กมันเหมือนแบบยางไม่มีคุณภาพอะเราทำไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปจุด
อืมแล้วมันรู้สึกยังไงตอนจุดมันตื่นเต้นมันยังไง
มันก็ตื่นเต้นนะสิพอจุดเข้าไปแล้วมันก็จวด
เหรอ
จากไฟมันก็วิ่งขึ้นแล้วมันก็ลอยขึ้น
อือหือ
คุณรู้ไหมล่ะว่ามันลอยขึ้นได้ยังไงมันมีแรงดัน
โหวิทยาศาสตร์
แรงดันเหมือนเครื่องบินนั่นแหละคุณ
อือหือ
คุณไม่รู้อะไรหรอก
สุดยอดเลยอะ
คุณจะมาเคยได้อะไรแบบนี้
สุดยอดเลยครับผมนี่ก็คือชอบเล่นที่สุดเลยอย่างเงี้ยเหรอบั้งไฟอะกิจกรรมยามว่าง
ก็ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นครับ เห็นก็ซื้อเล่นเป็นปกติของเด็กบ้านนอกครับ
อืม อ๋อกิจกรรมยามว่างของคุณเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้คุณรู้ไหมว่าอันละเท่าไหร่
อันละเท่าไหร่คะอันเนี้ย
คุณเห็นไหมอันละสิบบาทนะครับ
อันละเท่าไหร่คะ
ไม่ใช่ขี้ๆหลักๆนะครับ
ไม่ใช่ขี้เกียจดักด้วย
อันนี้ตดล้วนๆ
อืม
อันนี้เรากำลังจะใส่หางกันฮะ
อ่าฮะ
คุณเคยดูไหมครับบั้งไฟ
ไม่เคยดูค่ะ
เดี๋ยวผมจะจุดให้คุณดู
ว้ายพรุ่งนี้ก่อนนะฮะ
ผมจะจุดให้คุณรู้ว่า
แล้วคุณไปซื้อมาอันละเท่าบาอันละกี่บาทเนี่ย
มันมีหลายอันครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะอันละสิบบาทครับ
อ่าอ่า อืม
อันนี้อันละสิบบาท
อ่า
อันนี้อันละยี่สิบบาท ถ้าแบบนี้เอามาทำเองอันละสิบบาทครับผม
หรอเหมือนข้าวหลามเลยอะทำเองเหรอคือมาใส่ห่างเองใส่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนอะไรนะต้นใบตองเห็นไหม
ยังไง
ต้นใบตองแล้วข้างในมันก็จะมีขี้มือครับ เข้าใจไหมขี้มือ ขี้มือก็คือขี้เกียร์ ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ
อ่า
ไม่ต้องเข้าใจครับ
โอเคก็แล้วแต่
แล้วมันต่างกันยังไงอะสิบบาทกับยี่สิบบาทเลยเนี่ย
ก็
อันไหนขึ้นสูงกว่ากันยี่สิบ
มันอยู่ที่ฝีมือคนครับ
ฮัลโหลซื้อมานี่คือเขาทำเหมือนกันก็ขึ้นสูงขึ้นต่ำไม่ไม่เท่ากันด้วย
มันไม่เหมือนกันครับ อันนี้เราซื้อมาใช่ไหมเราจุดไปอ่ะ
อ่า
มันขึ้นอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ท้าทายความสามารถตัวเองเข้าใจไหม
อ่า อืม
อันนี้เราสามารถท้าทายความสามารถตัวเองได้ว่า
อืม
มัน เราจะทำได้สูงแค่ไหน
อืม
เราเคยประเดิมมันกับเพื่อนนะเว้ย ว่าใครขึ้นสูงกว่ากัน
เหรอ
สรุปก็คือ
เพื่อน
สรุปเราของเพื่อนขึ้นสูง
ของเพื่อน
โอเค แล้วคุณจะจุดในจุดเล่นเฉยๆเนี่ยนะไม่มีวาระสำคัญใดๆทั้งสิ้นแค่อยากเล่นชอบเล่นเนาะ
ใช่ครับท่านจุดจุดเล่นในโรงแรมนี่แหละครับ
โอเค
อืมนี่ไงครับอันนี้ก็จะเป็นบั้งเล็กนะครับ บั้งเล็กเนี่ย
บ้างเล็กกับบ้างใหญ่มันต่างกัน
เขาก็จะใช้ยางประมาณสองเส้น
อืม
ก็จะเป็นท่อหุ่นเล็ก
อืม มันเคยแตกใส่มือคุณบ้างไหม
เนี่ย
ๆไม่เคยหรอกครับ
อ่าฮะ
ระดับเซียนขนาดนี้
สุดยอดเลย
จะมาตรงมาแตกอะไร
โอเค
คิดดีไม่ได้เลยแตกใส่มือ
อุ้ย
คุณนี่ไม่เคยคิดดีเลยนะคุณ
คิดดีไม่ได้เลย
คุณนี่ชอบคิดอะไรที่มันแบบ
วัดสี่วัดทะเลิงเนาะ
สีวัฒนเลย
มันเข้าวัดทำบุญเนาะคุณเนาะ อืม
ก็เข้าใจนะครับว่าพวกคุณไม่มีผัวกัน
อีห่า
ผมคิดว่ายางแค่นี้มันคงไม่พอหรอกครับ
อ่าฮะ
เราก็ต้องรัดเข้าไปอีกนะครับ
หมายถึงยังวงเหรอหรือว่า
อ่าฮะ
มันอาจจะดูเหมือนแบบครอกแค่แรกหน่อยนิดนึง
ยังอาย
ขอโทษคะแนนเนาะ
แต่ผมคิดว่าฝีมือผมมันมันยังไม่ตกนะครับ
โอเค รอดูพรุ่งนี้เนาะ
ยังไงมันก็ต้องแบบ ไม่ได้เหงาครับ
อืมอ่ะแล้วตอนนี้ถามได้ไหมว่า เป็นไงบ้างสถานะหัวใจของคุณอ่ะ ช่วงข่าวแทรกอ่ะบอกหน่อยสิ สักหนึ่งสักหนึ่ง
นี่ก็โยงเกิน
แม่ครับ แม่
แถลงการหน่อยดีอัปเดตอัปเดตอยากรู้ว่า
ไม่ จำเป็นต้องเห็นหน้ากัน
อ้าวทีมหน้ากูแล้วล่าสุด
ไม่มีอะไรจะอัปเดตครับ ไม่มีอะไรจะอัปเดตหรอกครับผม
อ่าถ้าหากว่าสถานะตอนนี้ของคุณหนึ่งบทเพลงมันเป็นเพลงอะไร
มานี่เอามานี่
หนึ่งบทเพลงเหรอสถานะเหรอ
อืม อืม หนึ่งบทเพลงสถานะของคุณตอนนี้
เจ็บซ้ำฟ้า
เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย
อืม
เหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปี ไม่มีอะไรครับไม่มีสถานะครับหยุดพูดเรื่องแฟนครับไม่จำเป็นต้องมีแฟนครับ
โอเคตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องอะไรคะ
บั้งไฟ
โอเค
แล้วก็เรื่อง เลาะทำงานอย่างเดียว
ดีมากครับผม
โฟกัสเรื่องรวย
โอเค จ้างงานได้นะคะ ที่เบอร์โทร
เบอร์โทรหน้าเฟซครับ
เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับ ขึ้นไหม ไม่ขึ้น
มีเวลาก็จะขึ้นให้
ในใต้แคปชั่นแคปชั่นแคปชั่น
ติดต่อหาผู้จัดการ
อย่าโทรเล่นนะคะ
ติดต่อหาผู้จัดการไทม์และผู้จัดการวาย
อืม
อย่าโทรเล่นนะคะเขา ถึงเขาจะหน้าตาดีแต่ว่าเขาค่อนข้างดุ
เขาเป็นกระเทยแก่คนหนึ่ง
กระเทยแก่
เธอบูลลี่เหรอเธอบูลลี่เพศที่สามเหรอ ไม่นะ เธออย่าทำแบบนี้นะ
ไม่ได้บูลลี่ ก็
อืม
คุณเป็นกระเทยคุณก็ต้องยอมรับเป็นกระเทย
เออความจริงอ่ะ
เป็นอะไรก็ต้องยอมรับความจริงป่ะ
ความจริงก็คือความจริงอ่ะ
ค่ะ ความจริงที่เปิดเผย
เป็นความจริงก็ต้องยอมรับความจริง
อืม
กระเทยไม่ผิดหรอก แต่คุณปกปิดคนอื่นมันผิด ขนาดคุณจะเข้าโรงแรมคุณยังไม่กล้าเอาบัตรประชาชนมา ให้เขาดูเลย
ต้องใช้บัตรประชาชนใครอ่ะ
คุณเป็นอะไรกันเนี่ย ต้องใช้บัตรประชาชน
อ่ะแล้วทำไมของคุณเป็นนางสาวอ่ะ นางสาววุฒินันท์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฉันเป็นผู้หญิงค่ะ
ระหว่างทำร้องเพลงให้ฟังด้วยได้ไหมคะ เอาสั้นๆเอาสั้น
จ้างสิ
ๆมีสักห้าบาทสิบบาทไหมอยู่แถวเนี้ย
เอาไว้อมเหรอ
จ้างจะร้องให้ฟัง
อ่ะขอขอหนึ่งขอหนึ่งท่อนให้ฟังหน่อย เพลงที่ชอบร้องที่สุดช่วงเนี้ยคุณชอบร้องเพลงอะไร
ช่วงนี้เหรอเพลงอะไรบ้าง
อ่า
อืม
อะไร
อ่า
สู้เด้ออะไรน่ะ
เออ หากเขา เป็นต่างอย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี แม่นอีหลี บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยี เจ้าเสียน้ำตาหลายที เพราะเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ สู้เด้ออยากเจอแต่คงไม่ เหมาะ คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบอกกล้าก้าวกาย หากเมื่อได้เขา ทิ้งเจ้าไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้ว่าอาย ยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ อ้าว ขอให้ทีมงาน พี่หน่อยลำซิ่งจงโชคดีโชคหมาน
โอเค
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย
ไปแล้วจ้าเอาไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้เอาไปขายตลาด
โอเค รายได้พิเศษช่วงไม่มีงานเนาะ
เอาไปขายให้เพื่อนๆกัน
โอเค
เอาไปเล่นกันกับเพื่อนๆนะครับผม
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
พรุ่งนี้จะมาจุดให้ดูบ๊ายบาย